สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ คุณได้ The Sun เขาได้ สิบ คทา ไพ่ดีสดใสมากเลยนะคะ The Sun ประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงิน แล้วก็เรื่องความรักก็สดใสนะคะ ใครที่ไม่ได้มีปัญหากันก็เป็นวันดีๆนะคะ ใครที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นวันที่คุณปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แก้ไขได้ทุกปัญหา แฟนคุณได้สิบคทา ถึงแม้เขาจะเหนื่อยแต่ว่าเขาก็ไปต่อนะคะ เขายังสู้นะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องหัวใจนะคะ มีไพ่ Let your friend help you แล้วก็ forgiveness เอ่อ อย่างที่บอกค่ะ ความสัมพันธ์ถ้าใครมีปัญหาเนี่ย มันจะมีการให้อภัยกัน การเริ่มต้นกันใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าคู่ไหนคุยกันเองไม่รู้เรื่องเนี่ย ก็จะมีคนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยนะคะ อ่า สำหรับคนโสดสนิทวันนี้มีโอกาสที่จะได้เจอกับความรักที่สดใสนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่ามีความอดทนสูงด้วย สามารถที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันได้นะคะ อาจจะเจอผ่านเพื่อนหรือไม่ก็โซเชียลมีเดียนะคะ